กตอนนี้นะคะไม่ยากกำลังจะลงมือทำอาหารแล้วนะคะอะไรนะข้อข้อลุ่มเรนะคะก็คือหมูเมื่อวานที่ไปซื้อมานะคะเป็นแผ่นยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแผ่นเลยที่นี่เขาทูบให้ค่ะเห็นไหมคิดเมื่อวานนะเขาทูบให้ค่ะทวกพันธุชิ้นเบลอเลยนะคะ แฮมด้วยนะคะแฮมก็แบบแผ่นใหญ่มากเลยนะคะ คิดก็มายืนดูนะคะคคิดอยากรู้นะคะจะได้ไปทำที่เมืองไทยนะคะมีชีสด้วยค่ะใส่ชีสแบบที่ใช้ย่างลงไปอะค่ะชีสแล้วก็เล็น

หลังจากที่ห่อเสร็จแล้วนะคะแม่เขาก็เอาเนี่ยนะคะมาคลุกกับแป้งนะคะน่าจะเป็นแป้งอเนกประสงค์ ก็ไปชุบไข่ชุบไข่แล้วก็น่าจะเป็นเกจขนมปังคุณผู้เป็นเกขนมปังก็ละเอียดมากเลยนะคะคุณแม่นี่ค่ะอืมนี่ค่ะแป้งชุบไข่แล้วก็มาชุบแป้งอีกทีแล้วก็ไปชุบไข่เกจขนมปังนย่างเงี้ค่ะเมนูวันนี้ของเรานะฮะแม่ก็คงนี่คะหม้อทอด หม้อทอดก็ตรงนี้ก็มีหม้อทอดแบบนี้เลยนะคะหนคิดค่ะหนูคิดแบบ o เซิร์ฟเลยคิดก็ชอบค่ะนิด่ออ

ไ่ได้วยาเออแตอกทล้วก็น่าจะเอามาใส่ตู้นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะนี่ค่ะตู้นี้ค่ะตูะตะต้อบนะคะตู้อบหลังจากทอดแล้วอะคะ่ะเมืให้สุกข,ข้างใน,นะคะ่ะ เมื่อก็้เาให้ถ่ายนะคะให้ถ่ายแล้วก็ัว้าให้ถ่ายคว่าคนเกิดลุงค่ะ

แปดชิ้นค่ะแปดคนนะคะคนละชิ้นเลยค่ะ้ แรกปาเปซี่ขอช่วยนะคะน้องชายกับไม่ยาบอกไม่ได้ไม่ให้ช่วยเพราะเราเป็นแขกนะคะ <Okay. S 1> เราเป็นแขก <Okay. S 1> เขาไม่ให้เราทําเลยนะคะ <Okay. S 1> okay. ตอนนี้นะคะจ้าภาพนะเจ้าของวันเกิดนะคะก็เล่นกันลานนะคะนั่งรองกินแล้วนะคะทั้งในครัวก,ก็โอ้โหว้าวดูคะ่ะนี่ค่ะน้องชายคิดกับแม่นะคะช่วยกันจัด ทำแบบเหมือนร้านอาหารเลยค่ะลูกไลฟ์แบบร้านอาหารแบบเทียบเร็ไปสั่งกินเลยค่ะอุเนี่ยค่ะฮะนู้ไอซิกดินเนี่ยซีเวียป้าป้าเอ็มมาเ้ะมมาป้าป้าตรงนั้น Ik zie wie ze hier hing. Oké. Zat er nog een Ja, Oh, oké. We moeten nog een week Du, Oké. Houd wieso Waarom is wieder hart alweer afgelost? Nee, we moeten nog twee dagen boven. Ik heb nog een bovenfoto. Nee, daar je nog een nog En je Ja, ganz hoog. โอเคนะคะตอนนี้นะคะก็เริ่มชิมกันแล้วนะคะดูชีสค่ะนุนปะปายืดอันนี้มายองเนสเลยน้องเคทอย่อมมากเลยคะก็นี่ค่ะก็เป็นคล้ายๆหมูซุปซุปแป้งทอดใส่ชีสแล้วก็แฮมข้างในนะคะดูดูค่ะชีสย้มเลยเฮ้ยเขาล่นท Wenn ik weet niet of je het nu Ik weet dat Ik weet niet wie ik Zeg, nou. Je Ja, even. Mal nebrede, mm. wenn ik kan het nog vragen, het werk. We nemen het salade. Ik ja. weet ik heb gemerkt. Ik heb Hast een zo in de buurt? Ik ga doen. Ik heb niet wel Ik heb het wel Ik heb het wel gedaan. Ik heb het het het